จารณากายเพื่ออะไร การพิจารณากายก็เพื่อปล่อยวางร่างกาย แต่การจะปล่อยวางร่างกายได้นี้เราจะต้องมีกำลังปล่อย ถ้าเราไม่มีกำลังปล่อย พิจารณาไปมันก็ปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีกำลังปล่อย ปัญญาเป็นเหมือนมีดอย่างที่เคยพูดไว้ มีดจะเอาไปตัดอะไรนี่ ถ้าคนไปจะเอามีดไปใช้ไม่มีแรง เพราะมีดคมขนาดไหนก็ใช้ไม่ได้ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ต้องให้คนที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงนี่ไปสร้างเรี่ยวแรงขึ้นมาก่อน ถ้าไม่ได้กินข้าวไปกินข้าว ไม่ได้หลับนอนก็ไปพักผ่อนหลับนอน พอได้พักผ่อนหลับนอนได้กินอาหารแล้วทีนี้ก็เอามีดนี้ไปฟันไม้ฟันต้นไม้ฟันอะไรได้ แต่ถ้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันไม่ได้หลับนอนมาหลายวันนี้ ต่อให้มีดเป็นคมยังไงก็ไม่มีกำลังที่จะไปตัดไม้ได้ จิตของเราก็เหมือนกัน จิตเรามีกำลังที่จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือเปล่า ตัดกิเลสได้หรือเปล่า ตัดความโลภความอยากได้หรือเปล่า หยุดมันได้หรือเปล่า ถ้ายังหยุดไม่ได้ ต่อให้มันมีปัญญารู้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรา รู้ว่าร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่เราหยุดความอยากไม่แก่ หยุดความอยากไม่เจ็บ หยุดความอยากไม่ตายได้หรือเปล่า ที่ให้พิจารณาเพื่อให้รู้ว่าร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้ หยุดมันไม่ได้ ร่างกายมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย หยุดมันไม่ได้ หรือถ้าไปรักร่างกายของคนอื่นก็บอกว่าร่างกายเขาไม่สวยนะ เราไปมองเห็นแต่ส่วนที่สวย เห็นหน้าตา เห็นเท่านั้นเองไม่เห็นภายใต้ผิวหนังเขา หน้าตาภายใต้ผิวหน้าตาเขามีอะไรอยู่ เราไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม เคยเห็นกะโหลกศีรษะเขาหรือเปล่า เคยเห็นโครงกระดูกของเขาหรือเปล่า เคยเห็นตับไตลำไส้ของเขาหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณาด้วยปัญญาถึงจะเห็น ถึงแม้จะเห็นบางทีมันก็ไม่ยอมมอง ถ้าเราพิจารณาความจริงมันก็จะทำให้ความรู้นี้เป็นความรู้ที่แหลมคม ที่สามารถเอามาตัดกิเลสตัณหาได้ เป้าหมายของการพิจารณาก็เพื่อที่จะตัดกิเลส เพราะกิเลสตัณหาความโลภความอยากนี่มันเป็นตัวที่ทำให้เราทุกข์กัน ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์กัน เราก็ต้องตัดความโลภความอยากให้ได้ จะตัดได้ก็ต้องมีปัญญา มีมีดที่แหลมคม แล้วก็มีกำลังใจก็ต้องมีกำลังที่จะใช้มีดนั้นตัดด้วย ถ้าไม่มีกำลังก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี